องค์หญิงเนี่ยมาขอนอนที่บ้านผมคืนหนึ่งนะครับผมเรียกไม่ภาษาข้างนอกเนี่ย ดีอันนี้ผมไม่ภาษาอะไรมันเรียนไหนเนี่ยเราไม่เรียกเฉยๆเพราะว่าฝนตกเข้าไปในเมืองไม่ได้นะครับพี่ ผมเนี่ย ทำที่นอนให้องค์หญิงตรงนี้นะ ท่านโย ลากี นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับทุกคนครับองค์หญิงเนี่ยมาหาผมเนี่ยกลางฝนเลยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะไม่รู้ว่าพี่ FC เนี่ยจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้องค์หญิงเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆผมนะ นี่เลยนะครับ ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหมือนอะไรเนาะ ไม่เจอ ก็ฝนเนี่ย ตกหนักมากเลยนะองค์หญิงเนี่ยเดินมาถึงฝนเนี่ยก็ตกหนักเลยนะครับนี่ ทุกคนได้ยินไหมครับ โห เมื่อกี้เนี่ยฟ้าเนี่ยร้องดังมากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยมาหาผมทำไมตอนคืนนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับพี่ๆโหฝนก็ตกหนักด้วยนะครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะ ตั้งกล้องแล้วก็นั่งคุยกับองค์หญิงดูนะว่าองค์หญิงเนี่ยมาทำอะไรนะครับพี่ๆครับ ก็โอเคทุกคนก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับตกใจมากเลยนึกว่าใครมาหานะพี่ๆไปเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับองค์หญิงเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับองค์หญิงนะครับไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยมาหาผมทำไมนะ ก็คือท่านเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ฝนตกหนักเลยนะครับ โอ้พี่ๆผมตกใจนะ ผมเนี่ยกำลังจะเข้านอนเลยนะครับแต่ว่าได้ยินเสียงคนเรียกผมนะครับผมก็เลยออกมาแล้วก็เจอองค์หญิงมาพอดีก็ผมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะครับก็ขออภัยนะครับพี่ๆ น้อยนะไม่เหมือนกัน
ไม่
อันนี้ยังเกิดไม่รู้เหรอ อ้าวเบิ้ลนั่นแหละ ฮะ ก็พี่ๆสิครับองค์หญิงเนี่ยมาขอนอนที่บ้านผมคืนหนึ่งนะครับในน้ำมันก็วางที่ไหน เมื่อนั่นแหละ ไปอ่ะ ท่านเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้นะครับเพราะว่าประตูเมืองเหมือนจะปิดนะครับพี่ๆอ๋อเริ่มมาฟังอยู่เท่าไหร่ อ๋อ ผมเรียกไม่ภาษาข้างนอกเนี่ย ดีอันนี้ผมไม่ภาษาอะไรมันเรียนไหนเนี่ยเราไม่เรียกเฉยๆ ก็พี่ๆองค์หญิงเนี่ยมาขอนอนที่บ้านผมเนี่ยคืนหนึ่งนะครับเพราะว่าฝนตกเข้าไปในเมืองไม่ได้นะครับพี่ๆก็เมื่อกี้องค์หญิงถามว่า ขอนอนได้ไหมผมก็บอกว่าได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะน้องมือเขาเยอะเลยทุกคนเลย เอาไม่จะปลอ ทุกคนองค์หญิงบอกว่าเดี๋ยวนอนข้างนอกนะครับแต่ว่าผมจะไม่ให้นอนนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำที่นอนให้นอนข้างในบ้านดีกว่านะครับน่าจะปลอดภัยนะครับผม มันไม่ใช่แกอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ไม่รู้สึกเธอ เดี๋ยวก็คือรู้สึกว่าดาบอกตัวก็ ฝนตกแบบนี้เนี่ยตะขาบเนี่ยต้องบอกพี่จีนะครับว่าเยอะนะครับ ใช่ไหม มันจะมันชานั่นแหละ มันชาไฟเลย
อืม
ทุกคนหน้าเขาก็เหมือนแบบ องค์หญิงเนี่ยทากับ ยังไงคล้ายๆกับแป้งพม่าทุกคนแต่ว่ามันเหมือนได้ไม่สาย
อืมเยอะ
องค์หญิงบอกว่า
ได้ก่อน
ได้ไม่สาย
อืม
ทำกับ ไม้นะครับไม้แบบ ไม้แบบนี้ โอ้ในเกมนะเฉียวเท้าเลยนะ เวลาจะพายมาก็2 ทุ่มนะ2 ทุ่มแล้วนะครับ น้องเท่ป่ะ
ยังไม่คิดตัว
ไม่ที น้องเท่ป่ะ
อืม
เอาไม่เอาอ่ะ
อืม
ท่านเนี่ยก็อาบน้ำแล้วก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ทุกคนนี้ก็ท่านเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะเสื้อแบบนี้เนี่ยก็คือผมเนี่ยให้ท่านไว้นะครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ยท่านก็มาบอกข่าวดีกับผมนะว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นวันเกิดขององค์หญิงแล้วนะครับ ทุกคน ท่านเนี่ยก็โอ้โหคือแบบผมเนี่ยดีใจมากเลยนะผมเนี่ยเจอท่านเรียกเมื่อเช้านะครับผมก็เลยเดินเข้าไปหาท่านนะครับแล้วก็ ท่านเนี่ยวิ่งเข้ามากอดผมนะครับโอ้โหผมเนี่ยแบบ ดีใจมากนะที่องค์หญิงท่านเนี่ยกลับมาหาผมนะไม่คิดว่าจะไม่ได้เจอท่านแล้วนะ แต่ฉันไม่ได้หรอ ไม่ได้แบบ ที่น้องท่านเขาท่านนั่งดีใจเนี่ยเราไม่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำที่นอนให้องค์หญิงข้างในนะครับทุกคน แต่ว่าท่านเนี่ยยังไม่ง่วงนอนนะครับ เรื่องโน้ตว่านะ เหมือนเมื่อเคยแค่หรอ
อืม
ไม่จะขายเธอ
อืม
นอนดึกเหรอ
อืม
โอ้พี่ช่วงนี้บางทีนอนดึกอยู่นะครับ ไม่ได้แต่ไม่ได้มันลงมือเธอ ท่านเนี่ยยังไม่ได้บอกพ่อแม่นะพ่อแม่ยังไม่รู้นะครับ มูลเพอเตี้ยเดี๋ยว พ่อแม่ยังไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าท่านเนี่ยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยนะ โหทุกคน องค์หญิงมาถึงเนี่ยฝนเนี่ยตกหนักเลยนะครับเดี๋ยว ที่แรกอะองค์หญิงอะจะนอนข้างนอกนี่นะครับแต่ว่าผมไม่ให้นอนนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปทำที่นอนให้อยู่ข้างในนะครับ ผมไม่ได้คิดว่านะเรื่องนี้ใจอะ ไม่เอาละค่ะ โนเท่อะ เอ๋ ผมถามว่าท่านกินน้ำไหมท่านไม่กินนะครับมีเงินแล้วก็แจกแล้ว เป็นโมชั่นแจ้งแจก อะไรทุกคนไม่รู้ ไม่ได้หรอ ทุกคนท่านยิ้มนะครับ ไม่ได้หรอ เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำที่นอนที่นอนของท่านค่ะเรื่องนี้ตังค์น้องไม่ เดี๋ยวจะให้องค์หญิงท่านเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับท่านเนี่ยผมถามว่าจะเข้าไปนอนอย่างท่านยังไม่นอนนะพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไป ทำที่นอนให้ท่านก่อนนะชินอนเท่าไหร่คะน้ำตาลไม่ใช่ยา นั่นแม่ละ ในเวนวิเตอร์ที่เราเบอร์แม่เอาไปจะเกิดแต่ ท่านเนี่ยทาแค่แป้งพม่าเลยนะครับ โอ้แต่ว่าผิวท่านเนี่ยขาวมากเลยนะโอเคทุกคน รีบไปทำที่นอนให้เลยดีกว่านะครับ
ตายไม่ยาไม่เขาไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ เขาไป เขาไปที่เพื่อนนี่
แต่หนูว่า มึงไม่ใช่อะไรหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่เดือด
ไม่ได้เอ๋ใช่ไหมเขาจะแต่เอาใช่ไหม แต่ว่า ก็คือท่านเนี่ยยังไม่นอนนะครับพี่ เดี๋ยว ผมก็จะนั่งคุยกับท่านก่อนนะครับถ้าองค์หญิงง่วงนอนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยพาไปนอนนะครับผมได้ทำด้านในนะทุกคน ไม่ถือหลักกันนะไม่ถือหลักนะ ท่านเนี่ยนอนได้นะทุกคนบ้านก็ไม่ได้เลิศหรูเลยนะครับ ทีแรกอ่ะ ท่านอาจจะ นอนข้างนอกนะครับแต่ว่ามันอันตรายนะฝนตกแบบนี้เนี่ยตะขาบเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ นี่มันเยอะตัวเนี่ยนะเหมือนอะไรตัวนะ อยู่เดิมมันท่านจ้ะ
โบ
อันนี้บอกเฉย
อืม
มาคือมือป่ะ
ไม่ได้
ไม่รู้ว่า
อืม
มีในเธอโอมาล่ะ
อืม
โอมาล่ะกันนะ
อืม
ดูผมหน่อยว่าไม่สุดหลังคือในตัวมืออ่ะ
อืม
นี่น่าไอ้อีเนี่ยน่าไอ้ก็ ไอ้อีป่า ก็เลยมีคนเลยอยู่ฟู มันคือน้าตาอยู่ฟู
อืม
มันคือน้ำใหม่ไม่ใช่
อืม
มันคือน้ำใหม่ไม่ใช่ ฮะ
อืม
ก็โอเคครับพี่พี่ครับเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งคุยกับองค์หญิงท่านเลยดีกว่า รอแบบองค์หญิงเนี่ยง่วงนอนค่อย พาเข้าไปนอนข้างในนะครับผมไป นี่นะครับพี่ๆก็ผมเนี่ย ทำที่นอนให้องค์หญิงตรงนี้นะ ท่านโย ลากี นี่นะครับ ก็โอ้โหทุกคน เป็นเกียรติมากนะที่องค์หญิงเนี่ย มานอนที่บ้านผมนะครับบ้านผมก็ไม่ได้แบบ เลิศหรูอะไรนะครับ ไม่ที่เนาะ ฮะ เลยโอ้ฉันน้องใหม่ ผมถามว่าท่านกินอะไรหรือเปล่าท่านก็ บอกว่าไม่หิวนะครับ ก็นี่นะทุกคนปลอดภัยนะครับให้นอนอยู่ข้างในบ้านนะครับ ถ้านอนข้างนอกเนี่ยต้องบอกพี่ซีนะว่า อาจจะโดนพวก ยุงกัดตะขาบกัดนะแต่ข้างในเนี่ยตอนคืนเนี่ยยุงไม่มีนะครับถ้าเป็นกลางวันเนี่ยยุงเนี่ยจะเยอะกว่านี้นะ ข้างในเนี่ยก็เป็นหิ้งพระนะครับพี่ โอ้เป็นเกียรติมากเลยนะที่องค์หญิงเนี่ยมานอนที่บ้านผมนะครับ นอนหรือไม่ได้วะ ทุกคน ท่านเนี่ยก็หลับแล้วนะครับ กูมาถ่ายละ กูมาถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวคนนี้นะก็ไปให้ท่านกลับนะครับ กูจะเอาไว้ใช่ เฮ้ย ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยว ผมเนี่ยจะให้องค์หญิงเนี่ย นอนพักผ่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็จะ กลับเข้าไปนอนแล้วเหมือนกันนะครับพี่ๆรุ่นนั่นแหละกูเหรอ ไม่ โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราเนี่ย ให้ท่านเนี่ยนอน พักผ่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะครับ โอ้โหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อยู่ๆเนี่ยฝนเนี่ยก็ตกขึ้นมาแบบหนักมากเลยนะครับตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะ ก็ตอนนี้เนี่ยองค์หญิงท่านเนี่ยก็หลับแล้วนะครับผม เราเนี่ยก็ได้ทำที่นอนให้องค์หญิงเนี่ยข้างในบ้านนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆ FC ครับเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะ เข้าไปนอนแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดึกเลยนะครับ ฝนตกบรรยากาศแบบนี้เนี่ยหลับสบายเลยนะองค์หญิงท่านเนี่ยก็หลับแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็เพิ่งเข้าไปดูนะครับผม นะครับก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา7 โมงเช้านะ ก็เมื่อคืนเนี่ยองค์หญิงเนี่ยหลับ ดีมากเลยนะหลับยาวเลยนะครับผมเนี่ย เดินดูหลายรอบนะผมแบบเป็นห่วงนะว่ากลัวจะนอนไม่ได้นะครับแต่ว่าท่านเนี่ยก็หลับได้นะครับ ก็ผมตื่นขึ้นมาก็เจอองค์หญิงเนี่ย นู่นนะครับพี่ๆเดินดูดอกไม้เลยนะครับ นะผมเองเนี่ยก็เพิ่งตื่นเนี่ยไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะครับผม ก็ตกใจนะครับคิดว่าองค์หญิงเนี่ยกลับไปแล้วนะครับ ที่แรกเนี่ยผมก็เดินเข้าไปดูที่ข้างในบ้านนะแต่ว่าไม่เจอแต่ว่าผมเดินออกมาข้างนอกเนี่ยเจอท่านเนี่ยกำลังเดินดูดอกไม้นะพี่ๆก็หมอกเนี่ยดีมากนะเช้านี้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนี่ยหนักมากๆเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไป ถามองค์หญิงนะว่าจะกลับไปตอนไหนนะครับ ถ้าองค์หญิงยังไม่กลับเนี่ยเดี๋ยวผมนะครับก็จะหาข้าวหาปลาให้กินนะครับ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยกินแบบไหนนะพี่ๆนะอยู่ในเมืองเนี่ยไม่รู้ว่าท่านกินแบบไหนนะครับผมก็จะ ลองแบบ หาข้าวให้ท่านกินดูนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะให้ พี่ FC ได้ชม องค์หญิงนะครับว่าองค์หญิงเนี่ยทำอะไรนะครับอยู่นู่นนะครับผมไป นี่นะครับพี่ๆ องค์หญิงเนี่ยก็ เดิน เล่นหน้าบ้านนะครับ โหทุกคนดูหมอกดิ คือแบบเมื่อเช้าเนี่ยเยอะกว่านี้นะตอนนี้แดดเนี่ยเริ่มออกแล้วนะครับ <coughs> ในจ้าเชียเนาะ เสื้อก็เป็นเสื้อผมนะที่ผมเนี่ยให้องค์หญิงไปนะ คือแบบองค์หญิงเนี่ยชอบใส่มากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านก็ หาเด็ดดอกไม้นะในใจพ่อจะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวตาวิ่งเมียว่ะ
อืม
ผมถามว่าหิวข้าวอย่างท่านก็ยังไม่หิวนะ มันเดินไม่มาใช่
มา
ไม่มาก็เหรอ
อืม
นี่เรื่องอ่ะ เมื่อคืนผมถามว่านอนสบายไหมเขาบอกว่านอนสบายมากเลยนะครับ เนี่ย สวีเมียวะ
อืม
สวีแด ก็ท่านเนี่ยยังไม่หิวข้าวนะครับ บรรยากาศดีมาก อากาศเนี่ยเย็นมากๆเลยนะพี่ๆก็เมื่อเช้าเนี่ย หมอกเนี่ยลงเยอะมากเลยนะครับ หมอกเนี่ยเต็มหน้าบ้านผมเลยนะ แล้วมาพ่อรู้ป่ะทำอะไรที่ไหน อาทิตย์หน้าเนี่ยก็เป็นวันเกิดขององค์หญิงแล้วนะครับ ในใจพ่อเชีย หนึ่งกระทั่งโหวกันมาองค์หญิงนะตื่นเช้ามากเลยนะ แม่ผมบอกว่าองค์หญิงเนี่ยตื่นประมาณ6 โมงนะครับพี่ๆ ประมาณ6 โมงนะ โหแต่ว่า หน้าองค์หญิงเนี่ยขาวแบบขาวสวยมากเลยนะครับ ท่านหิวข้าวยัง องค์หญิงยังไม่หิวข้าวใช่ไหมครับ หิวไหมองค์หญิง องค์หญิงเนี่ยยังไม่หิวนะ องค์หญิงจะกลับตอนไหนครับ
นั่นแหละ
เสียแด
อืม
เป็นไงเมื่อคืนหลับสบายไหมหนาวไหมมียุงไหมองค์หญิง
ไม่สบาย
องค์หญิงบอกหลับสบายนะ องค์หญิงหิวข้าวยัง องค์หญิงจะกินข้าวไหม ยังไม่กินใช่ไหมครับ ถ้าหิวก็บอกนะเดี๋ยวผมหาทำให้กิน กินเนื้อปลาอะไรพวกนี้ไหม ท่านไม่กินนะครับพี่ๆท่านยังไม่กินเนื้อพวกเนื้อปลาเนื้อสัตว์นะไม่รู้จะ หาอะไรให้องค์หญิงกินดีนะครับ ก็ องค์หญิงตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ เดินหน้าบ้านผมเลยนะครับแล้วก็เดินหาเด็ดดอกมงดอกไม้นะ องค์หญิงมานอนแบบนี้นี่พ่อไม่ว่าหรอครับ ท่านพ่อไม่ว่าหรอ ท่านพ่อไม่ว่านะ ก็อาจจะมีเสียงมอไซค์นะครับพี่ๆก็ขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ บางทีอาจจะรบกวนพี่ๆหน่อยนะ นี่นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวผมนะครับก็จะ ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะหาแปรงมาให้องค์หญิงเนี่ยแปรงด้วยนะ ไม่รู้ว่าในเมืองเนี่ยมีหรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วนะ ก็หน้าเนี่ยจะโทรมๆหน่อยนะครับส่วนองค์หญิงเนี่ยก็แปรงฟันเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับท่านเนี่ยถามหลายอย่างเลยนะว่าอันนี้คืออะไรผมถามว่าในเมืองมีไหมท่านก็บอกว่า มันไม่ใช่แบบนี้นะครับมันเป็นแบบคล้ายๆกับสมุนไพรนะครับพี่ นะองค์หญิงเนี่ยก็น่าอยู่หน้าบ้านนะครับผม ก็ ผมก็ถามหลายรอบเลยนะว่าองค์หญิงเนี่ยหิวหรือยังองค์หญิงก็ บอกว่ายังไม่หิวนะครับผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรให้ท่านเนี่ยกินดีนะ ก็ท่านเนี่ยไม่กิน เนื้อสัตว์นะครับไม่รู้ว่าไข่เนี่ย ท่านกินได้หรือเปล่านะครับ ครับผมก็โอเค สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวองค์หญิงกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยองค์หญิงก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับก็โอเคทุกคนก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมจนจบนะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ